สร้างโลโก้ขายของออนไลน์ง่ายๆ ใน 5 นาทีสำหรับใครนะคะที่กำลังสร้างแบรนด์หรือว่ากำลังเริ่มขายของออนไลน์ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ เพราะว่าใช้เวลาในการออกแบบโลโก้ไม่นานแถมได้โลโก้ที่ถูกใจเราด้วย
เริ่มต้นเข้าไปที่ freelogodesign.org หลังจากนั้นล็อกอินให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากล็อกอินเรียบร้อยก็เข้ามา create a new logo เลยค่ะ พิมพ์ชื่อแบรนด์ของเราลงไปแล้วกด continue ก็จะมีตัวอย่างโลโก้มามากมายแบบนี้เลยค่ะ มีหลายกลุ่มหลายประเภทสามารถเลือกสรรได้
สาม
หรือถ้าไม่ถูกใจอยากจะสร้างเองก็กด start without template ได้ และเขาก็ยังจัดหมวดหมู่โลโก้มาแบบนี้ด้วยเช่นหมวดหมู่การศึกษาสปาเทคโนโลยี
เช่น ส
อาหาร เรียกได้ว่าครอบคลุมเกือบทุกประเภท แล้วถ้าเราเจออันที่ถูกใจแล้ว ก็กดไปที่ customize แบบนี้ค่ะมาปรับแต่งให้เข้ากับเรามากยิ่งสามารถขยับสิ่งที่เขาให้มาได้ทุกอย่างเลยค่ะเพิ่มชื่อหรือเพิ่มตัวอักษรลงไปในโลโก้ได้โดยการกดตัว
ค่ะ ขึ้น ยังค่ะ
A แบบนี้ค่ะ
พิมพ์ข้อความลงไปได้เลยข้อความก็จะปรากฏบนโลโก้ของเราแล้ว
ข้อ
แล้วก็สามารถปรับไอคอนหรือว่าเพิ่มไอคอนลงไปได้คำว่าไอคอนได้เลย
คลิก
หรืออยากใส่วงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเพิ่มคลิกคำว่า shape ค่ะ และถ้าหากพอใจกับโลโก้ของเราแล้ว คลิกคำว่าดาวน์โหลดได้เลย มีหน้าตาขึ้นมาแบบนี้ไม่ต้องตกใจค่ะ ให้มาในช่องฟรีแล้วกดดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งกดเซฟเข้าเครื่องก็เป็นการเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าอยากพัฒนาการดีไซน์เพื่อธุรกิจแบบนี้ทุกวัน อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ อัปเดตคลิปใหม่ทุกวัน